ปังมาก เผยโฉมหน้าลูกรักคนใหม่ช่องเจ็ด ละครรุมหนักมากถึงสามเรื่องรวด เป็นอีกหนึ่งนักแสดงดาวรุ่ง ของช่องเจ็ดอีกหนึ่งคนค่ะ สำหรับสไมล์ ศศินา อวดฝีไม้ลายมือ ในเรื่องการแสดงมาแล้วสองเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น พยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบ และอุ้มรักปาฏิหาริย์ โดยละครสองเรื่องนี้มีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกัน แต่เธอก็สามารถทำมันออกมาได้อย่างดี แถมได้รับคำชื่นชมอย่างมากมาย และก็ดูเหมือนว่า ตอนนี้เธอนั้นกำลังจะขึ้นแท่นลูกรักคนใหม่ ของช่องเจ็ดก็ว่าได้ค่ะ เพราะดูจากละครรุมสามเรื่อง พร้อมขึ้นเป็นนางเอกละครก่อนข่าว ละครรีเมค แม่ปูเปรี้ยว โดยได้หนธนากร เป็นพระเอกดัน ทั้งคู่โคจรมาเจอกันครั้งแรกค่ะ สำหรับสไมล์ เกิดเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ อายุ ยี่สิบสี่ ปี บอกเลยว่าอายุยังน้อย แต่ความสามารถไม่ธรรมดา เพราะเธอนั้นรำมวยก็ได้ แถมเป็นพิธีกรในงานต่างๆ ก็ได้เช่นกัน